วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นาคินบอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
เรามา
เรามาสะกดคำกันครับ
ได้
เอาสระอะไรดีนะ สระ
แล้วก็
สระโอเนาะโอเคกอโอ
โก
ขอโอ
ขอ
คอโอ
คอ
งอโอ
งอ
ชอโอ
ชอ
ตอโอ
โต โอโต
ดอโอ
โด
พอโอ
โพ
ปอโอ
ปอ
ยอโอ
โย โอโย
อโอ
โย
อโอ
โย
อโอโอ
โอโอโอ
ฮอโอ
โอโอ
ฮอโอ
ฮอโอฮอ
หอโอ
หอ
เอ้ยเอาต่อไปเป็นสระอีนะ กออี
กี
ขออี
ขี
ชออี
กี
งออี
งี
ปออี
ปี
นออี
นี
พออี
พี
ยออี ยออี
ยี
ชออี
ฉี
ชออี
ชี
ซออี
ซี
ฮออี
ฮี
ออี
ฮี
อ หออี
หี
ต่อไปสระอำกออำ
กำ
ขออำ
กำ
คออำ
กำ
งออำ
งำ
ชออำ
ช้ำ
ตออำ
ตั้ม
ปออำ
ปั๊ม
ชออำ ชออำ ซออำ
ซ้ำ
ชออำ
สำ
พออำ
พัม
งออำ
งำ
ยออำ
ยำ
นออำ
นำ
ตออำ
ตั้ม
ดออำ
ดำ
ฮออำ
หำ
สออำ
สำ
หออำ
หำ
ต่อไป
หำ
ต่อไปสระอู กออู
กู
ขออู
ขู
คออู
คู
ชออู
ชู
งออู
งู
ซออู
ชู
ชออู
ชู
ตออู
ตู
ปออู
ปู
บออู
บู
ทออู
ทู
ยออู
ยู
พออู พออะไรพออู พออูอะไรเร็วสะกดดีๆครับ เร็วๆจะได้ดูโทรศัพท์นะ ยออู
ยู อ
นออู
นู
ฮออู
ฮือ
หออู
หือ
นี่เก่งจัง
กออู
คู
กออู
กู
เก่งไหมครับไหนสวัสดีสิขอบคุณครับก่อน
คร
ขอบคุณครั
บั
บฝากติดตามหน่อยนะครับ ฝากติดตามเอาพูดสิ
ได้
ฝากติดตาม
ฟัดตาม
หนูหน่อยนะ
เลยนะนะ
หนูชื่อน้องคิน
กินกิน
เด็กชาย
พริกี
นามสกุล
จักรี
อายุกี่ปีครับ
2 ปี
ขอบคุณครับ
ครั
ครับ
บ
เก่งจัง